ลงไปหนึ่งลูกแล้ว ลงไปสองลูกแล้ว
โอ้โห
เออจะแป๊บลงไปสามลูกแล้วลงไปสี่ลูกแล้วร้อยแก้วเข้าแล้ว ลง เจอแตมออกแรง เจอแตมแรงยังน้อยอยู่ เอาโอ้ยลงบอลเอง
เอา
ลง เอาโอ้เอาเจอแตมขอสักลูกสิลูก ปึ๊บ
เออ รวมกันคะแนนรวมกันคะแนนรวมกัน
โอ้โห
โอ้โห stage 1ผ่านไปยัง
เร็วจะหมดเวลาแล้ว7 6 5 4 ห่วงไม่ดีห่วงไม่ดีมันไม่มาเอาของเจแตมเลยโอ้เอาค่อย
ดีผมไม่ดี อ้าวโยน
ค่อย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 
ที่เหลือให้หมดไป ไปแล้วเหลืออีก3 วิ 2 วิ 1
เฮ้ยยังได้อยู่อีกเหรอทำไมมันออกมา
มันมีโบนัส stage 2มาแล้วเร็ว
เอาแล้ว
ต่อเร็วต่อเร็ว
เอาต่อเลยต่อเลยเอา แล้วมันดูตรงไหนว่าเราได้กี่ลูกเนี่ย
นี่ฮะ42ครับ42คือเวลามันลดลงไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วเราได้กี่ลูกอ่ะ
91คะแนนนั้นของเรา สูงสุดคือ
เก้า
952คะแนน
เฮ้ยอ้าวลงแล้วจะได้เก่งมากเก่งมาก
เอาต่อเลยต่อเลยเร็วเร็วต่อไปเหลือ30วิแล้ว
เจอแตมลงแล้วเว้ย
อ้าว เล่นไปเล่นมาอะไรหลุดมาเนี่ย
เอาค่อยๆลูกค่อยๆเล็งครับดีๆเข้าไป
โอ้
เยี่ยมโอ้โหเกือบ
เรียวโหย
แต่มันต้องไวด้วยลูกนอกจากแม่นแล้วต้องไวด้วยเพราะว่าเวลาจะหมดลงไปเรื่อยๆเอาเล็งเข้าไปเอาลงเหวี่ยงเข้าไปเอาเร็ว 3 2 1หมดเวลา
จะได้ไหม stage 3 ได้ไหมเอาลงแล้ว เลเวล 3มา
เฮ้ยอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยนเอาเร็ว
แล้วแล้ว 4วิ3 วิเร็ว ไปต่อเร็วไปต่อเร็ว
2 1 0หมดเวลา
มาได้45วิเร็ว stage 3มาแล้วเฮ้ยได้ถึง stage 3เลยเว้ย
เฮ้ยมันเก่งเนอะ
เก่งนะเก่งนะ
เฮ้ยของจะแตมเปล่า โอ้ยจะแตมเกือบจะโยนออกไปข้างนอก
สรุปแล้วประเด็นคือ
โอ้ย
เฮ้ย โอ้ หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
โหร้อยแก้วโอ้โห
โอ้โหโซ่กระจายโซ่กระจาย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เยี่ยมเว้ย
เอาขว้างใส่กันเองเอาได้แล้วไป
3 2
จะขึ้น stage 4ไหม
1 0หมดเวลา
Excellent Excellent ต่อไหมเอาต่อเหลือเร็ว
เร็ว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 1 0
เอา stage 4 มาแล้ว40วิเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมัน
หยอดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาท
10 บาทโอ้โหเล่นอย่างกับ500
เฮ้ย10 บาทเล่นนานจังเลย
เฮ้ยเกมนี้มันอ่ะ10 บาทคุ้มดีเว้ย
เอาโยนเข้าไป เห็น เอาเล่นนะ
หมดแรงแน่เล่นกันหมดแรงแล้วเนี่ย โอ้โหเชอแตมกับร้อยแก้วสู้กันได้แล้วโอ้โหไม่ไหว โอ้ย
โอ้ย
โอ้7 6 4
เออของใครของใครลงของใครลง
โอเคหมดไปแล้วเอา เดี๋ยวดูนะได้ stage 5ไหมอ้าวเร็ว5วิเร็ว4เอ๊ะเกมนี้อมตะเว้ย
เฮ้ยโอของจะแต้มลงเลย เฮ้ยเออใส่สูตรอะไรกันเปล่าพวกเนี้ยใส่สูตร
stage 5แล้วเว้ย มันต้องมีอะไรแล้วแก้วหลบกันหน่อย
เอ้ยเก่งลูกเก่ง
เออ 200 แต้มแล้ว
เออเก่งเข้าไปโยนเข้าไป
โอ้โหคุ้มมาก
เล็งก็ เยี่ยมโอ้ยเอาให้ถึงก่อน
เฮ้ย ไปไหนแล้ว ไปข้างหลัง บอลไปข้างหลังครับขอโทษที
เจอแต่
ไปแล้วไปต่อแล้ว
ร้อยแก้ว
ไปต่อไปต่อยังไม่หมด
หมดแล้วเอางี้ดีกว่าสองบ้านแข่งกันดีกว่ามาเออสองบ้าน
เออเอาเปล่า
เอาพี่ เดี๋ยวจะอยู่ทีมพี่ร้อยแก้วหรือจะอยู่ทีมพ่อ
โอเค ไป เอาเลยเว้ย โอ้โหสู้กันน่าดูเลย เฮ้ย พี่โยจะสู้ได้ปะเนี่ย โอ้ สู้กันตู้พังแล้วครับเนี่ย โอ้ เอาบอลมาทางนี้ เอา ไป เอาหัว เฮ้ย โอ้โอ้บอลกระเด้งกระดอนไปหมด นี่เป็นไงชุด3 แต้ม เอาไป ร้อยแก้ว เดี๋ยวไม่มาแล้วมาแล้วด่านต่อไปแล้วไปเร็วไปเร็วเปิดแล้วเปิดแล้ว
มาเอาของพ่อไปทำไม
อ๋อร้อยแก้วกับเชอแตมทำคะแนนไม่ถึงด่านต่อไปเลยไปต่อไม่ได้แต่ลุงโยไปต่อได้
เอาเหรอ
ลุงโยทำคะแนนถึงเลยผ่านไปขึ้น stage 2แล้ว
เมื่อกี้หนูไม่โยกไปอ่ะ
พอลูกช่วยกัน ห่วงขยับห่วงขยับ
ทำไมมันอยู่แล้วก็ออกหมดเลย ออกไหม
stage 3ไหม stage 3ไหม
ไม่อ่ะ
เออทำไมเมื่อกี้วิ่งไปวิ่งมาตลอดเลยอ่ะ
เออทำไมเมื่อกี้
โอ้ โอ้ เอ้า ใครแพ้วิ่งรอบโต๊ะเลยนะ เฮ้ย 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 อ้าว 2-1 แล้ว เอ้า ได้อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้า
ทำไมมันมืดอ่ะลูก
นี่คือความน่ารักของน้องเชอแตมนะครับ มุ่งมั่นตั้งใจมาก โอ้โห เสียง เอ้า เอ้า อ๋อระวังมือ โอ้ยโดนอีกแล้ว
โอเคใครดีนะ
อ๋อเดินไปแลกเหรียญมาให้หน่อย เดี๋ยวจะให้ร้อยแก้วเล่นด้วย
ขอแค่นั้นเดียวนะ
โอ้ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา เล่นดีๆ ทำไมไม่หลุดมานี่ด้วยโอ้โหหัวแตกวะเนี่ย หมดแรงแล้ว หมดแรงแต่เล่นบาสเมื่อกี้ เอ้า
รูมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
รู้มันอยู่ตรงนี้ดิ
เดี๋ยวทำจิกบ้าง พยายาม
เอ้า โอเค
แล้วเหรอ
หมดเวลา เชอแตมขอแก้ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะพาร้อยแก้วกับเชอแตมมายิงเกมนี้กัน ยิงเกมขวดกัน เอ้า
ไอ้ร้อยแก้วเอาทีเผลอ
เอ้า เอ้า
โอ้โหพลาดอ่ะเจอแซม
ได้3 คะแนนแล้ว
3 คะแนนแล้ว3 คะแนนแล้ว เอ้า
เอาสี่ ดีๆลูกดีๆมองดีๆก่อน
เอ้า แป้นหลุดอีกแล้ว
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
พ่อช่วย
อะไร
พ่อช่วยไหม
ไม่เอา
ไม่เอาด้วยไม่เอาไม่ยอมให้เล่นนะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยไหมให้ผู้ใหญ่ช่วยไหม เอาเข้าอีกแล้ว
เวลามันชนเนี่ยมันดังแป๊ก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 
ฉันก็เก็บเพื่อ
โอ้
โอ้โหตรงๆเลย
เดี๋ยวหายใจก่อนนะเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหมโอ้เหงื่อออกเหงื่อออก เหงื่อออกมาก จับไว้ยิงไป เฮ้ย เฮ้ย เลยเชอแตมเข้าแน่โอ้ย เอาเฮ้ยทำไมหลุดมาเนี่ย
เข้าด้วยเข้าด้วย
เอาเฌอแตมมา
ป้าเอาหยอดมากี่เหรียญ
ต้องกดสตาร์ทได้เปล่า
ก็มี ดูคะแนนเฌอแตมบ้าง แข่งกันเป็นเกม สีเขียวมาแล้ว
เอาลงมันยิงไม่ได้
เราใส่เหรียญไหมยังครับ
นี่ไงเหรียญมันหลุดออกมา
อ้าวปะโถเอ้ย อ้าวแก้วแตก หุย ยิง
ถ้ายิงโดนแล้วมันจะแตกลูก
เออ
หมดเวลา
มาแล้ว
พี่ลอยแก้ว
ยิงเป็นหรือเปล่า มา โอ้ ตามหน่อยขวาหน่อย สูงนิดนึง ขวาหน่อย ไป ไป
โอ้พี่ลอยแก้วยิงอย่างกับปืนกล ยิงปืนสั้นเหมือนปืนกลเลย
โอ้
Game over แล้ว
ยังไปเร็ว9แล้วยิงต่อ อ๋อ stage แรกผ่าน stage 2มีเวลา9 8
โอ้แค่ตั้งแต่หนึ่งอยู่เลย
เอาทำไมมันไม่ได้ยิงอ่ะ
Game over เหมือนกัน
อะไรวะ งงเว้ย
ขอถามหน่อย
อันนี้เล่นยาก
ใส่ไปอีกเหรียญนึงดิ ให้ได้2เหรียญ เอามาแล้วเนี่ยไปยิงเลย
ของเจ้าแต้มสีอะไรต้องดูว่าของเจ้าแต้มสีอะไร
กดค้างไว้เลยกดค้างไว้เลย
ร้อยแก้วเชิญตามกดค้างไว้เลยกดค้างไว้เลย
เจ้าแต้มสีเขียว
ยิงเข้าไป หมดแม็ก reload ยังไง
เขียวนะ
ตายเหรอ
หมดแล้วเหรอ
กระสุนหนูหมดเหรอ
โอ้โหเหรียญออกมาเป็นกองขนาดนี้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรายการด้วยนะคะ บ๊ายบาย